มันเรื่องอีกสองสามแม่ก็ว่าบอกกันเมื่อไหร่
จ้า
ขายไปเรื่อยดินั่ง
อ๋อ
ขายเรื่อย เดี๋ยวที่ละ วางเนี่ย
โอ้แต่ก่อนมันร้อยเท่าไร130นี่เห็นไหม
130
130 140
นั่นแต่ตอนนี้ช่วงนี้มันโควิดราคามัน ลดลง
อ๋อเหลือโลเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ ไปอีก
ขายแต่เก่า10 70
มันก็
มันลอย
นี่แหละช่วงนี้แหละลูกมันยังออกมามันจะเป็นผลจะถูกยังไงล่ะ แต่นี่ว่า รักแต่คนเคยได้ก็ว่ารักแต่คนเดียวนั่นแหละได้ก่อนนั่นแหละ อันนี้เมื่อก่อนเผาถังของเดินเที่ยวรถนี่เขายังต้องเช็คอีก แต่ว่าตอนนี้มันงานมันพวกหวานเขาพริกเขาอะไรมันเป็นคดีพัวพันกันเลยไม่ค่อยได้
เอาถังไปเป็นพาน
เอาทั้งเราก็ได้ไม่โลกมือเขา คนบ้านเองนี่ไม่เข้าใจก็ เห็นแผลลงบอกว่ามาเป็นแม่ก็ได้คนเลี้ยงไม่มีแม่ว่ะ
เมียจ่อยทำเมียพันเหรอ ทำเมีย
มันก็เหลือแต่แพะตัวเมียตัวผู้ก็ หายไปเบิดว่า เขาทำอย่างอื่นน่ะยังทำหน้าเนี่ยเดี๋ยวก็ไถเลย ไถแต่ลูกแม่ยังอยู่
คู่นึงที่แม่น่ะขอคู่นึงมาบ้านขอคู่นึง
มันตายก็ไม่กี่วันเดี๋ยวมันก็เป็นสับอีก
เอามันเนี่ยมันอยู่ดอก
ยังควายยังเสียนี่ แค่กันน่ะ เล่นไปเล่นมามัน 60-70 โล ของ2 อาทิตย์ตัวละ800,000แค่น้อย
มัน
แล้วมัน
เกิดมาไหม
ออกใหม่
ต่ำมันเหลือเท่าไหร่ครับ
เหลือ90 บาทครับ
อืมก่อนหน้านี้มันโลเท่าไหร่ครับ
เหลือ 90ก่อนหน้านี้มัน130ถึง140
อืม
150อะไรถ้าว่ามันอยู่ในที่ ต่ำกว่า20 โล150ถ้าสูงกว่านั้นก็ถือเป็นแพะไซส์ใหญ่
อืม
ก็เหลือ140
มันราคาตกต่ำมาตั้งแต่ช่วงไหนครับเนี่ยครับ
ก็ประมาณช่วงนี้แหละโควิดนี่แหละ2-3 เดือนนี่แหละ
อ๋อ
กว่านั้นก็ราคาก็
ที่นี่เลยเว้ย
พอใช้ได้
ครับ
ครับราคาก็คือคนเลี้ยงอยู่ได้ ครับ